กำลังต่อคิวอยู่สนามบินพี่น้องเอ้ย ต่อคิวขึ้นยนต์ ต่อคิวออกไปขึ้นยนต์ คนหลายพอสมควร นี่แหละพี่น้อง ทุกคนจ๋า สิ่งที่แม่น้องเดือน สิ่งที่แม่น้องเดือนใฝ่ฝันคือการขึ้นยนต์ครั้งแรกในชีวิตเธอ เป็นจั่งใดเธอ สิได้ขึ้น
เกาหลี
สิได้ขึ้นยนต์ครั้งแรกในชีวิต ตื่นเต้นบ่
ตื่นสุดสุด
อย่าว่าแต่ตื่นเต้น บ่ตื่นกระนก <laughs> เอ้า เสียงหยังเฮ้ย เสียงยนต์บ่เฮ้ย เอามานั่งท่านี่อีกบ่ เอ้า บ่แม่นคนเราเดะเนาะ ขั้นตอนหยังเฮ้ย ขั้นตอนหยังเฮ้ย แม่น้องเดือนคิดว่ารอหยังพี่น้องเอ้ย รอประตูเปิดพี่น้อง รอประตูเปิดพี่น้องจ๋า ก็สิได้เห็นแล้วยนต์ก็สิได้ขึ้นยนต์แล้ว เคยขึ้นแล้ว เคยขึ้นยนต์แล้ว เออตื่นเต้นอยู่
วันไหน
หรือว่าตื่นกระนก <laughs> จิตตก
อยากนอน อยากนอนหลายกว่า
อ้าวผู้บางคนบ่กินยาแก้แพ้ตั้งแต่อยู่ลุ่มพู้นนี่สิหลับแล้วบ่ละขึ้นยนต์ <laughs> แพ้ก่อนแหละ
อย่าพากันเฮ็ดเด้อเนอะ ไปหากินยาเพื่อมัน
นี่แน่นี่นะนี่มื่นตาสิบ่ขึ้น
โมงปกติก็ตามื่นบ่ขึ้นอยู่แล้วกินยาเข้าแฮงคักๆหลับอย่างเดียว
เออ บัดขึ้นยนต์ผัดบ่หลับเด้อเฮ้ย แบบเดียวกับเรากินยาแก้แพ้แล้วขึ้นรถบ่หลับ บัดเรานอนน่ะเตะสามบาทก็บ่รู้เมื่อ บัดขึ้นรถแล้วบ่มีหลับกินยาแก้แพ้กะ อ่ะนะเปิดแล้วนะ ไปไปเปิดแล้ว เอาต่อคิวบ่
จักแล้ว
เด้ของเจ้าโต
ต่อกระต่อ
ของเราเบอร์สอง
สองเบิร์ด
เราเบิดลงนี่แม่นบ่
เราสิเสียบวางได้วะเราซิ่งเสียบได้นี่นะ
มาแล้ว
ป๊าดอลังการงานสร้างสับลาบสับลาบไปขึ้นยนต์พี่น้องเอ้ย
ฐานยนต์บุรไปเลย
อ้าวคือแซงเลย
ฐานเที่ยวอยู่ยนต์บุรบัน เออ
ป้าสิจักคนเนาะฮอดบ่สองร้อย
กาย
กายบ่โอ้
มันหาเราไอ้พยนต์เนี่ย
อันคันยนต์ใหญ่เนาะ
ไปอยู่บนเกาหลี
มันมันสิมียนต์น้อยยนต์ใหญ่บ่ ยนต์ใหญ่มันได้อยู่อ๋อยนต์ อ้ายนต์ เฮ้ย เครื่องบินเครื่องบิน บ้านเฮาเอิ้นยนต์
เครื่องบิน
เครื่องบินบ่โอ้เป็นประตูเข้าไปเครื่องบินแล้วบ่
แมน
อืม มาอลังการหรูหรามาเห่าเลยอุ้ย โหดังโพดพี่น้องเอ้ย
สนามบินอยู่เมืองอินชอน
ใครลองได้ก็ลองในเด้อ
ยอม
<laughs>
กำลังกำลังเลยกำลังเลย
บ่อนหนังแม่น้องเดือน สามสาม เอ พี่น้องเอ้ย ป้าหนาเหลือมองมองถอดไข่ก็ได้
ผู้ใดก็ได้
<laughs> กำลังแน่ไปว่าผู้ใดมายืนเฮียงเอา <laughs> อยากกันสำนี
พวกนี้เหลื่อมป้ามงามแน่เลย
หนาเหลื่อมป้านว่าพี่ซ้อนเขาโลดถอดไข่ก็ได้ความมัน บ่อยากสิว่าถึงคิ้วโค้งก็หลุดเบิด สติ๊กก็หลุดคิ้วก็หลุด
บ้านหัวทราย processing plant ภูเวียโอ้ภูเวีย
อ๋ออ่านภาษาได้
โอ้ย
อุ้ย go inter
ก็บ่ได้กับพวก
go inter เด้อเพิ่น
ได้ จบปริญญาตรีปานนี้มันบ่ได้บ่
แม่นติ
เออ
ห้าวนี่ตำตึงแล้วนะ <laughs> ตำหงายตึมแล้วนะค่ะ เฮ้ย พี่เฮ้ย ตอนนี้ขึ้นมาเทิงยนต์แล้วพี่น้องจ้า แต่เพิ่นบ่ทันแจ้งเนาะว่ายนต์สิขึ้น เพิ่นรอโมงบ่หรือแนวใดบุ อืม มีแต่ยนต์ลำใหญ่ๆยนต์ที่แม่น้องเดือนขึ้นลำนี้ก็ใหญ่แรงพี่น้องเอ้ย จักที่นั่งวะ มันฮอดสามสิบเท่าไหร่ก็ สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า ยนต์อันลำที่แม่น้องเดือนขึ้นก็คือ สามร้อยสามสิบสี่ที่นั่งพี่น้องเอ้ยสองร้อยสามสิบสี่ที่นั่ง เพราะว่าข้างละสามตั่งเนาะ ข้างละสามตั่ง
Number four clear.
มีอยู่สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบแปด มีอยู่สามสิบเก้าห้อง สามสิบเก้าแถว แถวละสามตั่ง ข้างละ ข้างละสามตั่ง ฮอดเลขที่สามสิบเก้า
손님 여러분, 탑승을 환영합니다. 부산까지 가는 에어부산 칠사육 편 공동운항 아 시아 나항 공 구사삼 편이며
บรรยากาศทางนอก ยนต์กำลัง ทางเทิงพี่น้องเอ้ย
비행 시간은 이륙 후 네 시간 십 분입니다.
บ่
전자기 승무원의 안내에 협조해 주십시오. 에어부산 프렌즈와 함께.
เด้มันมันอวยเลยเด้ อวยกับตัวเวมันเลยเด้
ไป
ยนต์กำลังสิขึ้นออกจากสนามบินลาวพี่น้องเอ้ย
เตรียมโตแล้วบัดนี้
พู้นสนามบินลาว
บินตรงเลย
สนามบินสากลวัดไตเนาะ สนามบินนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย ออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปพ้อกันอยู่ที่ เราสิไปลงอยู่ไสเฮ้ย
เออ
เมืองอินซอนบ่ ไปพ้อกันอยู่ที่อินซอนเกาหลีเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วแม่น้องเดือนก็จะได้นอนพักผ่อน ไปแจ้งอยู่อินซอน ภาพมุมสูงประเทศลาว อ้อ ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย สาธุคุณพระคุ้มครอง คุณอีพ่ออีแม่ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุ้มครองลูกแหน่เด้อ ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเบิดซุผู้ซุคนในยนต์ลำนี้เนาะ ให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างแคล้วคลาดปลอดภัย ปกปักรักษา ประสบการณ์ครั้งแรกเนาะพี่น้อง ไปฮอดเกาหลีแม่น้องเดือนก็สิอธิบายให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง ความรู้สึกของเราเป็นจั่งใดเนาะ ไปพ้อกันอยู่อินซอนเลยเด้อพี่น้อง น่าจะแม่น น่าจะแม่นประเทศเกาหลี เรือเพิ่นใกล้สิฮอดสนามบินแล้วบ่ แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ห้าโมงสี่สิบปลายแล้ว สิเข้าหกโมงเช้าแล้ว โอ้
ย้ายอีกแล้ว โอ้ย
มีแต่เพิ่นเฮ็ดเก เกษตรเนาะ เกาหลีนี่น่าที่น่าสิเป็นเกษตรหลักหลักเลย อ๋อ มันลงต่ำแรงแล้วน่าสิแม่น โอ้ สนามบิน ลงแล้ว อืม
있는 부산에 도착했습니다.
พอแล้วเนาะ
안전벨트 착용 표시등이 꺼질 때까지 안전벨트를 계속 매주시고
อยากถ่ายโอ้ย
도착 후 선반을 열 때는 물건이 떨어지지 않게 주의해 주십시오. 에어부산을 이용해 주신 손님 여러분께 진심으로 감사드리며 언제나 정성을 다해 여러분을 모시겠습니다. 안녕히 가십시오.
ถึงแล้ว
Dear passengers, we've landed at Busan Gimhae International Airport.
อินชอน
Please keep your seatbelt fastened and be careful when you open the overhead bins, as the contents may fall out. We hope to see you again soon.
เฮ้ย นอกเลยเฮ็ดสมอเล่เลย
안내 말씀드리겠습니다.
เป็นได
대한민국 입국 시 모든 동,
<laughs> อยากนอน
죽, 수산물의 반입을 엄격히 규제하고 있으니
นอนก็นอนบ่ได้เนาะปวด
이와 같은 물품을 갖고 계신 분은 세관신고서에 적어주십시오.
ใจคอเนาะ พลิกข้างนั้นพลิกข้างนี้บ่พอหลับ สภาพ แรงงานหลายเติบพี่น้องเอ้ย สองบริษัทขึ้นยนต์ลำเดียวกัน แต่ว่ากลุ่มเขาเจ้าบ่รู้ว่าจักคนเนาะ กลุ่มเราน่ะซาวเก้าคน สามสิบทั้งหัวหน้าหนึ่งคน อืม ยนต์บ้านเขาเจ้า ป๊า มีแต่ลำใหญ่ใหญ่ เกิดมาก็ครั้งแรกนี่แหละสิได้เห็นยนต์หลายปานนี้พี่น้องเอ้ย เกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็ได้ เห็น เคย อั่น ไปส่ง อั่น พระครูเทื่อหนึ่งเนาะ ไปถ่ายคลิปตอนนั้น อั่น บ่เคยเห็นยนต์ขึ้นนะ คลิป อั่น วิวแสนแตกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือครั้งที่สองก็ว่าได้เนาะ มาเห็นยนต์ แต่ว่าบ่ อั่น ที่เห็นยนต์ใหญ่ใหญ่นี่นั่นเป็นครั้งแรก เพราะว่ารอบนั้นเห็นแต่ยนต์น้อยน้อยเนาะ หกสิบที่นั่ง อันนี้นั้นยนต์ใหญ่แต่ว่าอันนี้พี่น้องเอ้ย ป๊า ลำสีฟ้านะ โอ้ เวอร์วังอลังการงานสร้าง
เดียวเดียว
เดี๋ยวพ้อกันอยู่นอกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ออกไปก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศการเดินทางของแม่น้องเดือน จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อที่มาเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือน <coughs> ในการเดินทางครั้งนี้เนาะก็มี เอฟ ซี หลายๆคนเข้ามาให้กำลังใจ แนะนำแม่น้องเดือนหลายๆอย่างเนาะก็ขอบบุญขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อ แม่น้องเดือนก็เตรียมตัวเตรียม ใจเตรียม
손님 여러분, 안전을 위해 안전벨트 착용 표시등이 꺼질 때까지 자리에서 잠시만 더 기다려 주십시오.
โตมาพร้อม เกินร้อยพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
내리실 때는 유열부터 차례대로 내려주시기 바랍니다.
พัน เปอร์เซ็นต์เลย ความพร้อมเนาะ
Dear passengers, please be seated until the seatbelt sign is off and you place in from the first row.
แต่ว่า มา ฮอดสิเฮ็ดได้ส่ำ ใดอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ แต่ว่าเราก็เตรียมใจมาเกือบพันเปอร์เซ็นต์พู้นแหละ เดี๋ยวก็สิได้ลงแล้วพี่น้องเอ้ย ลงจากยนต์เนาะ เข้าไปทางใน เพิ่นว่าได้ยินเพิ่นว่าสิได้ต่อ ต่อรถอันไฟไปอันด่าน ตม. อีก ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย กว้างขวางอีหลีลงมาแต่อั่นยนต์รู้สึกว่าเย็น รู้สึกว่าอากาศเย็นเย็นลงมาแต่ยนต์ ลงมาจากเครื่องบินรู้สึกว่าอากาศเย็น เย็นกว่าบ้านเรา <laughs> ไทยปนลาวพี่น้องเอ้ย อิหยัง อิหยัง หลังจากเอากระเป๋าแล้ว ออกมาเพิ่นก็พาขึ้น รถเมล์อีกต่อหนึ่ง ขึ้นรถเมล์เพื่อไปกวดสุขภาพเนาะ กวดสุขภาพแล้ว เพิ่นก็สิพาไปขึ้นยนต์ <coughs> ขึ้นยนต์บินไปเมืองที่เราอยู่ สิได้ขึ้นยนต์อีกรอบหนึ่งแล้วขึ้นรถไฟอีกรอบหนึ่ง เพิ่นบอกจั่งซั้น ทางออกอันเกาหลี ทางออกด่าน ตม.